เอาแล้วครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยแบบว่าเชื้อสายเกลือทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผม MRHot Gamer นะครับหรือว่า HGM นั่นเองนะวันนี้เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Line เกมหรือว่าเกมถีนั่นเองนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวของทางด้านเจ้าแปลนอุปกรณ์เขียนแบบ Super Dimension นะผมก็จี้นี่ผมปิดในราคาที่ประมาณ 2,000 เพชรนะครับก็ใครที่ยังไม่ปิดหรือว่าขาดเหลือเท่าไหร่เนี่ยผมก็ขอให้ปิดแล้วกันนะสำหรับอีเวนต์นี้นะครับก็สับจี้ของทางด้าน ที่เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่านะแล้วก็อธิบายความสามารถในเกมแล้วกันนะผมจะนำมาเล่นกับเพ่ยๆแล้วกันนะครับเป็น combo ที่ผมเคยเล่นในเกาหลีและมันค่อนข้างโหดนะครับในตอนนั้นเลยทีเดียวนะ ก็คือแบบว่าเรียก land ได้ไวมากๆนะครับสำหรับ combo นี้นะเอามาดูกันว่าผมจะเล่นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับกับทางด้าน เจ้าเพ่ยๆนะที่ถูกปลุกนะเอ้ยผมเอาการ์ดนางฟ้าไป โอ้โหแล้วเจอนิโคด้วยนะครับแบบนี้ค่อนข้างลำบากนะเพราะว่าการ์ดนางฟ้าก็ไม่มีนะ แล้วเจอนิโคเซตใน beta เลยนะครับอ่ะเซตที่ผมใส่มาจะเป็นกับดัก spy นะครับเป็นหมวกเทพเจ้าลานะครับแล้วเป็นอุปกรณ์เขียนแบบ Super Dimension นะครับแล้วก็เป็นของทางด้านถุงมือไททันนั่นเองนะครับ อ่ะ เรามาดูกันว่าคือจะ ชนะยังไงนะอ่ะ skill ของมันนะอุปกรณ์เขียนแบบไอ้ Dimension เนี่ยจะเป็นเมื่อก่อสร้างนะโอกาส 38% น่ะอัปเกรดแบบละมาทันทีนะแล้วก็ย้ายไปยังพื้นที่หัวมุมนะครับในพื้นที่พิเศษนะครับแล้วก็เพิ่ม 5% ไม่แสดงผลถ้าใครนึกไม่ออกนะผมจะให้นึกภาพถึงตัวละครตัวหนึ่งนะที่มีชื่อว่าอะไรอ่ะตัวนี้นะนั่นเองนะครับคือไอรินนั่นเองนะครับก็คือถ้าใครแบบว่านึกไม่ออกนะ ก็เป็นตัวละครนี้เลยนะครับ แล้วสร้างไปกี่หลังก็ได้นะจะเป็นแลนด์มาร์คทันทีนะอ่ะ นี่นะ combo นะแล้วก็กลับไปเหยียบเมืองนะครับ คิวออกนะครับแต่รู้สึกว่าจะไม่นั่นนะ จะไม่เลือกย้ายนะอันนี้ค่อนข้าง fail นะฮะไม่เป็นไร อ่ะเหยียบออกนะตอนนี้ ผม trade เมืองเขาเลยนะครับ ไม่มีการ์ดนางฟ้าด้วยนะหลุมต้องออกกันแหละอ่ะหลุมออกนะครับอย่างนี้ค่อนข้างสวยเลย ถังไปหนึ่งทีนะ ตอนนี้ผมวางเมืองดักเขาไปได้1เมืองนะและเมนูออกนะครับผมนี่นะเป็น combo และเป็น เต๋าแตกด้วยนะอันนี้เป็นค่อนข้างดีนะสับเต๋าแตกนะฮะ แล้วสับเฟยเฟยเนี่ยจะเมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกแล้ว skill ออกนะครับจะดูดเงินฝ่ายตรงข้ามไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์นะ น่าจะ 30% นะครับอ่ะมาดูกันนะรอบที่2นะผมจะกลับไปเหยียบเมืองนะนี่นะ ผมฆ่านิโคค่อนข้างสบายเลยนะเพราะว่าเขาไม่มีหมวกป้องกันด้วยนะถึงมีเนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะดูดหมวกป้องกันเขาออกได้เร็วนะครับ อ่ะมาดูกันนะ แล้วมัน combo กับถุงมือไททันนะครับก็จะเป็นการแบบว่าไปที่พื้นที่หัวมุมแล้วเหยียบเมืองแล้วกลับมาสร้างขังเป็นแลนด์มาร์คทันทีนะครับหรือว่า trade เมืองเขาก็ได้เนาะ และไม่ตัดการ์ดนะจังหวะนี้ไม่เป็นไรนะถือว่ายังโอเคอยู่อ่ะ ต่อไปที่5นะมาดูกันว่า skill จะออกหรือเปล่านะ และ skill ยังไม่ออกนะครับเพิ่ม 5% เนาะ และทอยไปที่2นะเต๋าแต่นะเอามา combo กับเพ่ยๆเนี่ยผมบอกเลยว่าเมนูเนี่ย3เมนูเนี่ยค่อนข้างเกรียนนะและเป็นด่าน arena นะครับ ถ้าเขาฆ่าผมได้ไม่ไวพอเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าเขา ช้าไปหรือว่าอะไรเนี่ยเราจะได้เปรียบค่อนข้างมากนะซับเพ่ยๆนะครับมันเป็นตัวที่ต้องฆ่าฝ่ายตรงข้ามได้ค่อนข้างไวนะตัวนี้นะและเรียบร้อย skill ไม่ออกแบบนี้นะค่อนข้างแบบว่าไม่สวยเท่าไหร่นะ
6มา
ผมขอไปคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะที่ผมหายไปก็คือทุกอย่างผมพังนะทั้งคอมและโน้ตบุ๊กนะก็เลยไม่มีอะไรทำคลิปเลยนะโทรศัพท์อีกนะครับ แล้วก็ตอนนี้คือผมเป็นหวัดนะก็อาจจะเสียงแปลกๆนิดนึงนะครับขออภัยด้วยนะเพราะว่าวันที่ผมไปเอาคอมเมื่อวานนะคือผมตากฝนนะครับก็ขออภัยด้วย <laughs> และ skill ผมอ่อนนะลากเขาไปหนึ่งทีนะ โดนเมนูไปนะบอกเลยว่าตายแน่นอนนะแล้วเป็นมาลาฮอตพอตนะผมใช่ปะ <laughs> และเรียบร้อยนะบอกเลยว่านิโคก็ตบได้นะ ถ้าเป็นจี้เต็มเนี่ยผมอาจจะลำบากนิดนึงนะแต่ถ้าจี้ไม่เต็มเนี่ยผมบอกเลยว่ายังไงผมก็สู้ง่ายนะ ตัวต่อไปที่ผมจะนำมาเล่นนะเป็นของทางด้านซุปตาเลน่านะมาดูกันว่าผมจะฆ่าเขา
ยินดีต้อนรับ
ได้ง่ายหรือยากนะครับซุปตาเนี่ยผมบอกเลยว่าผมน่าจะฆ่าเขายากนะเพราะว่ามัน เขายากอะ <laughs> พูดง่ายนะมาดูกันดีกว่านะ
เริ่มเกม มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่อารีนา ตาฉันแล้ว
ผมว่าถ้ามา combo กับเพื่อนๆน่าจะดีที่สุดนะครับสับจี้ดีนะสับตัวละครที่ผมมีนะตอนนี้นะถ้ามีบีฮยอนลังเนี่ยผมบอกเลยว่าจะเป็นการที่นำมาเปลี่ยน meta แบบว่าอย่างที่แท้ true เลยนะ และผมบอกเลยว่า สับทางด้าน skill จี้ใหม่เนี่ยมันค่อนข้างดีนะอันนี้แล้วก็ rate อ่ะรู้สึกว่าจะออกไม่ยากนะครับก็ใครที่มี เพชรเนี่ยก็ผมแนะนำให้หาเลยนะสับจี้นี้นะครับ ตัวที่9นะ มาดูกันนะว่า skill เราจะออกไหมฮะ สร้างไปหนึ่งทีนะสร้างไปหนึ่งหลังเท่านั้นนะสร้างกี่หลังก็ได้นะจะกลับเป็น landmark นะครับผมนี่ตามที่เห็นเลยนะแต่คอนเสิร์ตรู้สึกว่าจะไม่ออกเลยนะครับ ไม่เป็นไร เขาไม่กล้าว้ามาหาร้อยนอนนะตราบใดที่มีคอนเสิร์ตนะครับแล้วทอยเบิร์น10ไปอย่างนี้นะ เบิร์น10ต่อมีคอนเสิร์ตเนี่ยก็หยุดเขาไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็น turn แรกนะครับและทอยมาที่คอนเสิร์ตแบบนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะผมบอกเลยนะสัปดาห์นั้นนิโคนะและขายเมืองและล้มมาลาไปที่เรียบร้อยนะโอ้โหไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะครับ <laughs> ก็มาทำให้หลายตัวเนี่ยตัวละครเก่าเนี่ยสามารถเล่นได้ง่ายมากขึ้นเนาะสับเจ้าตัวของทางด้านที่แปนไดเมนชั่นนะครับตัวต่อไปที่ผมจะมาเล่นครับคือเลอบางนั่นเองนะครับก็เป็นการรีวิว3ตัวเลยทีเดียวสดๆเลยนะสายล้ม2สายวิก
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
สายล้ม1ไฮบริด1แล้วก็เป็นวิก1นะครับไฮบริดเนี่ยผมจะให้เป็นของทางด้านเพ่ยๆนะเพราะว่าเพ่ยๆเนี่ยสามารถสร้าง land ได้เร็วแล้วก็ฆ่าเขาได้ด้วยนะผมเลยให้เป็นไฮบริดนะครับเนื่องจากมี skill การเหยียบเมืองเนี่ยที่ค่อนข้าง combo ประสานกับจี้ใหม่เนาะ แล้วก็เป็นของทางด้าน แปลนมุมด้วยนะครับ นั่นเองนะก็เป็น combo ที่ผมเคยเล่นของเกาหลีแล้วก็สามารถเก็บลีกได้ค่อนข้างง่ายเลยนะสับทีนี้นะมาดูกันนะ เลอบางจะเล่นได้ไงมาดูกันนะ ผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่ ลูกรักผมนั่นเองนะตัวนี้นะถ้าใครที่ติดตามแต่ก่อนนะครับก็จะเป็นตัวที่ผม <laughs> เล่นค่อนข้างบ่อยนะแล้วก็ win rate เนี่ยในลีกเพชรเนี่ยก็ไม่น้อยเลยทีเดียวนะสำหรับตัวนี้นะครับและ skill ไม่ออกนะฮะเราก็ทอยไปเรื่อยก่อนนะ ทอย3ออก11แล้วเซตที่ใส่มาผมจะใส่มาค่อนข้างแบบคล้ายๆกันเลยนะสับเซตนะครับ ที่รู้สึกว่าแปลนหัวมุมจอนะครับอันที่2ก่อนแล้วกันนะ ที่ผมใส่มาจะเป็นของทางด้านหมวกลานะครับแล้วก็เป็นแปลนใหม่นะที่ใส่มาแบบว่าเห็นๆนะแล้ว skill ออกอีกรอบนะฮะ และหมวกลาทอยต่อออกนะเนี่ยมันเป็น combo ของทางด้านหมวกลานะแต่ผมจะอนุญาตทอย3แล้วทอย3ได้ด้วยนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
และแบบนี้ผมบอกเลยว่าเขาต้องรีบเล่นฆ่าผมนะถ้าฆ่าผมไม่ได้เนี่ย turn หน้าผมจบได้เลยนะสับแล้วทอยต่ออีกนะโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นนะ แล้วทอยไป4ไปก่อนนะครับผมจังหวะนี้ แล้วบอกเลยเตือนวิตเตอรี่ไล่ออกนะ ถ้าเขาไม่รีบฆ่าผมเนี่ยบอกเลยว่าทุกอย่างเนี่ยจบนะ และมานะ skill ของเขาแล้วตำราเคลื่อนย้ายออกด้วยนะ แล้วมุดมาผมหนึ่งทีนะแล้วเป็นยึดเมืองนะครับผมไม่ปล่อยให้ยึดแน่นอนนะ อาการวิไปหนึ่งทีนะ นะมาดูกันว่าเขาจะเล่นยังไงนะ
12
เขาต้องตัดเมืองผมนะอ้าวแล้วตัดเมืองได้ด้วยนะการ์ดดวงเขาค่อนข้างแบบว่าเข้าทางนะ ไม่เป็นไรนะมาดูลุ้นของทางด้านไพ่นะใน turn หน้ากันนะครับ
เมืองถูกยึดไปแล้ว
และกระโดดอีกแล้วนะเอานะจี้เขาก็ออกค่อนข้างดีเหมือนกันนะตานี้นะ
3
และจะทอย5นะแต่ออก3นะพลาดไปนะอันนี้นะ และเรียบร้อยนะ skill ของผมนะออกมาแล้วย้ายไปหาเขาทันทีนะ แล้วดู status ไป1รอบก่อนนะครับ บอกเลยว่าเขาทอยวืดทอยแป๊ดแน่นอนนะ ผมมีดู status เนี่ยทำไมผมทอยวืดเองวะ และทอยเบิ้ล2ไปหนึ่งทีนะแต่ออก5นะครับ อันนี้คือผมทอยวืดนะทั้งๆที่ผมดู status นะและ skill ผมอ่อนนะอย่างนี้ค่อนข้างสวยเลยนะครับ พยายามไปยังพื้นที่ของมุมก่อนนะครับผม
พิเศษเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
และสร้างขู่นะและ skill ออกอีกแล้วนะแต่ทอยต่อไม่ออกนะไม่เป็นไรนะแค่นี้ผมว่ามันก็มากพอนะ
2
แล้วเขาต่อไปหาพื้นที่ แล้วเตะผมไม่หนึ่งทีนะ อ๋อตอนนี้คือผมค่อนข้างเล่นยากนะเพราะว่าผมเนี่ยใน turn หน้าเนี่ยถ้าโดนตัดการ์ดเนี่ยจะลำบากนะครับ และมีตัดการ์ดไหมเอ่ยและมีตัดการ์ด75นะ ผมก็ทอยค่อนข้างวืดนะสับเรือบังนะทั้งที่ดูด status เขาแล้วนะ แต่เขายังทอยแม่นอยู่นะดูเนี่ย <laughs> ค่า status เนี่ยไม่ส่งผลจริงๆนะสำหรับเกมนี้นะที่เกมจะอวยนะทั้งนั้นเลยเฉพาะนะและทอยไปที่12จะออก10นะเฮ้ยผมดูด status แล้วเนี่ย โอ้โหระยัดมาเต็มนะและเขาทอยค่อนข้างแม่นนะดูเดี๋ยวฮะ บอกเลยว่า status เนี่ยไม่ส่งผลต่อเกมนี้จริงๆนะครับคุณผู้ชม ผมบอกเลยว่า turn หน้าเนี่ยผมต้องเอาตัวอื่นมาแก้แค้นแล้วนะเพราะว่าเรือบังเนี่ยเล่นไม่ได้แล้ว จบเขาไม่ได้ไวนะครับเพราะว่าด้วย status การทอยเต๋าเนี่ยค่อนข้างวืดนะครับถ้าผมมีหมวกป้องกันน่ะน่าจะดีกว่านี้นะแต่คือผมไม่มีนะอ่ะยังไม่ล้มละลายนะยังสู้ได้อยู่นะงั้นผมสู้เลยนะ เนี่ย แล้วมันทอยแบบนี้นะคุณผู้ชม <laughs> และ jetpack ผมไม่ออกด้วยนะโอ้โห ตานี้เป็นของเขาจริงนะกดขอโทษมาเลยนะอย่าออกหนีแล้วกันนะสัปดาห์นี้นะ
สวัสดีค่ะ
ผมว่าน่าจะออกหนีหรือเปล่าออกหนีจริงด้วยนะโอ้โห ชนะได้แล้วออกหนีเลยนะครับ กลัวสายล้มผมมาดีนะฮะ ก็ประมาณนี้นะสับจี้นะครับก็เป็นการรีวิวแบบว่าสั้นๆแล้วกันนะครับสับจี้ของทางด้านรูปบาทไม่ใช่รูปบาทดิเห็นไอ้รูปบาทลีเมื่อกี้นะเป็นจี้ของ อุปกรณ์เขียนแบบไดเมนชั่นนะผมก็ทำให้ตัวหลายๆคนตัวหลายตัวเนี่ยค่อนข้างเล่นง่ายนะโอ้โหผมนี่ค่อนข้างพูดลำบากจริงนะเพราะว่าผมคัดจมูกอย่างรุนแรงนะฮะตอนนี้นะก็ผมปิด ไปค่อนข้างแบบว่าน้อยนะสับจีนี้แล้วก็ลูกบาศก์ลิงนะอีเวนต์นะครับก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับ แต่ลูกบาศก์ลิงเนี่ยสามารถได้อะไรบ้างนะก็จะได้ของทางด้านนี้เลยนะครับเป็นตัวละครในแล้วก็เป็น art เป็นผงเป็นต่างๆเนาะ แล้วก็อันนี้อย่าลืมนะครับเปิดร้านเพชรนะครับก็จะมีหมวกป้องกันมาขายแล้ววันนี้เป็นเพ่ยๆนะใครที่ปิดอีเวนต์นี้แล้วไม่มีตัวเล่นเนี่ยผมบอกเลยว่า 1,999 เพชรเนี่ย ก็เป็นหนึ่งตัวที่ผมค่อนข้างแบบแนะนำนะเพราะว่า beta ในเกาหลีที่ผมเล่นและเซตตามเนี่ยหรือว่าไม่มีเซตไหนก็สามารถส่งมาทางด้านแฟนเพจหรือว่าไลน์ไหมผมจัดเซตให้ได้นะครับ เป็น combo ที่ค่อนข้างผสมผสานแล้วก็เป็นไฮบริดนะครับมีการตายนะถ้ามีจี้หมวกป้องกันเนี่ยผมแนะนำให้ใส่หมวกป้องกันเลยนะแล้วก็ ส่วนแปนสปริงเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้นะเพราะว่ามีหมวกป้องกันแล้วเนาะก็ใส่เป็นของทางด้านเรียกแลนได้เร็วกว่านี้หรือว่าเป็นการ combo ที่เร็วกว่านี้ก็ได้นะครับสับทางด้านเพ่ยๆนะ เมื่อมา combo กับจี้ของ Dimension เนี่ยแล้วก็ skill นานเนี่ยจะสามารถเรียก skill แล้วก็ส่งผลของทางด้าน combo เนี่ยได้ค่อนข้างไวนะแล้วก็อ่ะมีอีเวนต์ของทางด้านรับสูงสุด 1,500 เพชรข้างล่างนะครับอันนี้ก็สำหรับผู้เล่นใหม่หรือว่าใครที่ยังไม่รู้นะก็อย่าลืมกดเข้ามานะ จะเป็นการเล่นแล้วก็เป็นเล่นของแผนที่ arena นะจะได้รางวัลเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว หลังจากที่มันใกล้จบแล้วกันนะ2 สัปดาห์แล้วกันนะก็รีวิวพร้อมกับทางด้านเล่นแผนที่ arena ด้วยเนาะ อ้าวเลื่อนลงไม่ได้ นี่นะเล่น70ครั้งนะของผมก็เหลืออีก30ครั้งน่าจะ พอดีสำหรับการรีวิวนะครับแล้วก็ น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ คลิปวันนี้นะครับก็หวังว่าหลายๆคนน่าจะชอบแล้วก็ตอบโจทย์สำหรับการ ที่แบบว่าเอาตัวละครเก่าๆเนี่ยกลับมาเล่นได้นะอย่างเช่น เพ่ยๆนะก็ไม่เก่าแหละแต่มันก็ไม่ค่อยมีใครเล่นแล้วนะแล้วก็ซุปตานะครับนั่นเองนะที่นำกลับมาเล่นได้นะ ผมบอกเลยว่าโหดดิบเถื่อนแน่นอนซับจี้นี้มาเปลี่ยน meta นะสายวิกก็เล่นได้สายล้มเนี่ยผมก็นำมาจัด เซตต่างๆนะครับตัวละคร ที่มาแนะนำให้แล้วนะครับก็อาจจะมีตัวละครอื่นแหละแต่ผมไม่ได้มารีวิวนะก็มี <laughs> ที่ผมรีวิวมาประมาณ3ตัวนี้แล้วกันนะอ่ะเดินใหม่นะครับก็ ก่อนจะไปเดี๋ยวผมหมุนลูกบาศก์ลิงก์ให้ดูแล้วกันนะ ก็ไปเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอโชคดีทุกคนนะก็ไปครับบ๊ายบายอย่าลืมนะอย่าลืมล้างไตกันด้วยนะ